สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นเตรียมอนุบาลกันค่ะ เรามาติดตามกันนะคะว่าสัปดาห์นี้ เราจะเรียนรู้ตัวเลขอะไร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลข คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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  ลาลา1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เลข6กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงตัวเลขตามคุณครูนะคะ เลข6อีกรอบหนึ่งค่ะ เลข6สักครู่เราได้เรียนรู้เลข6กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปช่วย ให้เด็กๆตามหาเลข6จำนวน3ตัว ที่แอบซ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูตามหากันนะคะ เมื่อเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ เลข6ตัวแรก แอบซ่อนอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เลข6ตัวแรก แอบซ่อนอยู่ บนโต๊ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เลข6ตัวต่อไป แอบซ่อนอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก แอบซ่อนอยู่ บนโซฟา เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วเลข6ตัวสุดท้ายล่ะคะ แอบซ่อนอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ เลข6ตัวสุดท้าย แอบซ่อนอยู่ บนหน้าต่าง เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่เด็กๆได้เล่นเกม ตามหาตัวเลขกันไปแล้ว ต่อเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะวันนี้ ถ้าเด็กๆ